สวัสดีจ้า Rattana คนสกลจ้า Rattana กะผัดพะแนงหมูนะคะ แล้วหมูที่อัน Rattana อบมันเหลือแค่นี้จ้า Rattana ก็เลยอุ่นให้ลูกกินจ้า Rattana ก็ทำมีอีกด้วยนะคะทำไข่พะโล้นี่จ้าไข่พะโล้กำลังสิ อุ่นตุนจ้าตุน กำลังสิทำไข่พะโล้นะคะไข่พะโล้ด้วยค่ะนี่จ้า เดี๋ยวลูกๆมาตอนโรงเรียนก็ได้กินจ้าไข่พะโล้ก็มี อืม พะแนงผัดพะแนงกับมีจ้ะพะแนงหมูจ้าแล้วก็หมูอบที่มันเหลือหมูว่าน Rattana กันเลยอุ่นให้ลูกลูกกินจ้าเดี๋ยวลูกกลับมาตอนโรงเรียนก็ได้กินจ้านี่ล่ะจ้ะ กับของ Rattana วันนี้ค่ะอืม เดี๋ยวสาวเอียนอีกก็เรื่องเรียนบ่ายโมงก็ได้กินจ้าเดี๋ยวค่อย ค่อยมาดูเด้อจ้าเด้อคลิป เอียดิดมาก่อนจ้าค่อยสิลงทำกับแม่จ้า สวัสดีจ้า Rattana คนสกลจ้า มาแอบฟังลูกลูกมาตะโรงเรียนละจ้าสาวเอียดิด เอ็นละอักเซนจ้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มาตะโรงเรียนละจ้าอ่ะถอดเสื้อผ้าเลยลูกเดี๋ยวมอสเสร็จแล้วนะคะแม่เราก็มอสเสร็จแล้ว แอบตัดได้นะคะมีไข่พะโล้มีผัดพะแนงแล้วก็หมูอบไว้นั่นน่ะหมูอบ
Mamma, det ja, det var.
เอ อเหรอลูกก็วางเลยหอบเสื้อผ้าเลยเออเก่งเก่งเออวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแขวนอืมถอดเสร็จแล้วก็ล้างมือนะคะทำแวตตาให้เรียบร้อยแล้วก็แอดตาค่ะมอสมามาทำเสร็จแล้วเรียบร้อย
Jag ska inte äta.
โอเคหนูแว่นตาเหรอลูกโอเค อ่ะเรียงให้เรียบร้อยเออเก่ง เลิกเรียนบ่ายโมงจ้ะเดี๋ยว อ่าสาวเยดิดมาแล้วค่ะ เออ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยนั่งกินนะลูกเนาะอืมเอาจัดให้เรียบร้อยก่อน มาแต่โรงเรียนเหรอจ้า
Mamma, jag kommer gå ut sen.
เออเซนเซนค่อยโกอูดเนาะเซนอืมเซนค่อยโกอูดเพิ่นว่า อืม อืม อืมเซนเซน สาวเย็นดีเพิ่นก็แขวนเสื้อผ้าอยู่จ้าน่ะ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยเลี้ยงให้เรียบร้อยจัดจัดวางให้เรียบร้อย อืม เอ้ยวางไว้ชิดชิดเผื่อมีใครเดินเข้ามาก็จะไม่ได้หกลมจ้ะ
Jag går toa.
โอเค มาแล้วค่ะสักหน่อยค่อยสิกินจ้า
Kolla.
สวัสดีจ้าแล้วนะข้อสกลกับลูกสาวเยดิดจ้า มาจ้ามาจ้า
Tjugo,
แล้วน่าก็กินผัดพะแนงจ้า
trettio, fyrtio,
เอามีดมาหั่นหมูแล้วจ้าหมูอบ เหลือหมูว่านนี่ละจ้า
femtiofem,
นะก็เลยเอามากิน นะลูกเนาะเสียดาย
fem,
เสียดายจ้ะ
sextio,
อุ่นแล้ว
sextiofem,
ลูกมาแต่โรงเรียนล่ะจ้า ก็กิน
sjuttio,
อืม แม่กันเลียนแล้วก็หนูเอาไหมลูกมันท้อนะ ไม่อย่าดีไปท้อบ่
Fyra. Jag allt.
เพิ่นก็เอาอีก
Cash.
โอ้ยเพิ่นสิกัดบักพริกคุณเด้จ้า
Vad hundra? Jag har hundra kronor.
<laughs> เอากิน นิดหน่อย ถ้าไม่เผ็ดก็เอามาวางไว้ใส่จานออกมาเด้อ
Tjugo,
ใบมะกรูดจ้าใบมะกรูด
fyrtio, femtio, sextio, sjuttio, åttio,
แห้งใบมะกรูดอบ
Jag kan, jag
nittio,
อบแห้ง
vet inte.
เก็บไว้นานๆจ้ะ
hundra, tvåhundra. Jag kan inte räkna.
เก็บไว้อันไว้แต่ใส่หยัง
Vänta, nu ska jag, åh, jag gjorde, jag tog inte
โดนๆ
Du har tvåhundrasextiofyra.
många.
อืม
Jag kan du.
อืม
Jag ska räkna.
ไม่ลองพริกนะอืม
Mm, jag kunde inte
fyrtio,
อืม
smaka längre.
nej där, hundra,
อืม
fyrtio.
อืม <laughs> ไม่ได้ถ่ายวิดีโออยู่
Mm.
อืมเอามาใส่ของแม่อืม
Igen.
หรืออีหล่ะเอาไหมชิ้นเล็กๆไม่เอาให้ หั่นเล็กๆเอาไหม
fyrtio, femtio,
อืมเพิ่นสิเอาบักพริกจ้ะหั่นให้เดินน้อยๆ
sjuttio, åttio, nittio, hundra.
เอา เนี่ยเด้อ
Mm.
อะ ฮะ <laughs> ใช้ช้อนดิ
Hundratjugo.
ลูก
Hur mycket är det?
Hundratjugo.
อ่ะ แล้วก็เอาข้าวใส่ด้วย
tjugo,
Tvåhundratjugo.
เอาข้าวใส่ด้วยนะ
hundratjugofyra.
<laughs> กินบักพริกอ่ะ
Eller fyrtiofyra.
น้ำก็มีนะลูก
Det
Eller?
มาเติ้ล
smakar som
fyrtiofyra.
mm,
ส้ม
Hundrasextiofyra.
det smakar
hundrasextiofyra, okej.
อือฮึมันจะสตาร์ทโอเค
Jag kan göra ordning.
อือฮึ
Fyra. Det där som är minst ska in först.
อืมมันก็กินเผ็ดคือกัน เผ็ดเลย <laughs> กินลูกโดด
Jag var mer
มาเชิด
Jag kommer inte mer.
Mm.
อือฮึเอาไหมไม่เอาให้เชิด เพิ่นเอาเชิ้ตจ้ะเอาเชิ้ตให้เพิ่น
Och sen lite mer
เนาะ แม่มีเชิ้ตอยู่กินเลย
och oj.
Mamma,
อืม
jag vill ha den.
อือฮึอืม อืมเอาไปเลยอืม แม่มีเชิ้ตอยู่ อืม เพิ่นเอาเงินมานับติ บ้าเส้น อืม เอาเงินมานับ
Mm, mm.
อืม กิน
Den här har jag sett.
อืม
Mhm. Jo.
Vad händer nu då? Vad gör den sen då?
Jag kommer inte ihåg.
Nej, har du inte sett.
มึน เหรอ
Men pappa har sett den.
ตาไม่ดูหรอกอย่างนี้ยลูก
Ha.
ตาไม่ดูหรอกอย่างเงี้ย
Ha.
Mhm.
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 ดูแต่หนังอะไรไม่รู้พ่อ
Mamma, hon tittade på den.
อืม
Jag kommer inte ihåg. Vad?
อืม
Um, är den eh, nya um, episoden? Nio. Är det episod nio?
Jag kollar på det första.
Fuck! Har du sett den?
Den är lite weird.
Nej.
อืม
Um, hon där tjejen, hon kommer ha eh, Ragnars svärd.
Han där uh, från Viking.
Ja, det är inne i Viking. Fast en ny generation.
Ah, ah.
Vi ser typ de som är
อืมอืม
Är de efterträdare efter Ragnar?
de är efterträdare, alltså de nya, alltså kända
Aha.
vikingarna. Har du förstått?
Ja. Jag tror det.
อืมกินบอกพริกงำบอกพริกบอกนัวเผ็ดเผ็ดเหรอลูก
Och inte den här.
Mm.
Mm.
De slåss.
Mm.
อ่า
Här, vad gör de?
Mm. Jag kommer inte ihåg.
Är det äckligt?
Jag älskar den här. Jag älskar inte såna här filmer. Jag älskar skräckis.
Jag gillar såna här.
อืม
De har vapen.
อืม อุ้ยเสียงดัง
Mm.
อืม
Jag kan ta med från där.
อืม
Mm.
ห้าสิบก่อนอืมเนี่ยค่ะ
Man får inte göra så här.
อืมอืม
Wow,
Jag vill inte.
Inte jag blir för
อืม
Jag orkar.
Ja, ja, vänta. อืม
<laughs>
อืมอืม
Vad?
Jag berättelsen.
อืม
Va?
วันนี้ก็แดดออกน้องว่าไม่หนาวมันมาไม่หนาวมันมา
Mamma, jag kommer
อากาศมันอืมเดี๋ยวค่อยกลัวโอ๊ตอืมเดี๋ยวค่อยกลัวโอ๊ตแม่กินน้ำลูกอืมน้ำดีๆอืม
Alltså.
Mamma, det är varmt.
เบิ่งหนัง
Mamma, det är varmt.
เหรอ
Det är varmt.
วามเหรออืมสุดแล้วมื้อนี้เท่าไหร่เนาะบ่ได้ฟังข่าวเมื่อเช้านี่วันนี้ซูนเท่าไหร่ลูกร้อนแบบพี่เล็กบอกไม่ร้อนนะพี่เล็กพี่เล็กหนาว
Vad
เพิ่นเอาเงินมานับนี่เท่าใดล่ะ หืม
Det är varmt.
หืม
Jo.
Många som köper glass.
อืมมันอาจจะปักกักเนาะไปกับอ้ายเด้อพาน้องย่างไป
Då får jag med.
อืม
Jag, jag har inte mycket pengar.
Men el... Och just det.
มาละเอาใจกระจายให้น้องน้ำเด้อ
Men el... Och just det. Elin.
Alltså glass kostar mycket.
อืม
Men har ni pengar?
อืม
Jag har pengar.
Har du pengar?
อืม
Varför?
อืม
Varför är du?
อืม
Har du?
Elin tog mina pengar.
อืมเอลินมาเดี๋ยวเอลินก็ไปด้วยนะเอลินเอลินก็มา
Det var du för mig.
Är han Knut?
อ่า
Ja.
เขาก็ฟัง
Jag vet vem det är.
Vad gjorde han?
ไป
Knut, Knut Eldenbom.
โอเค อ่ะให้ดูขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวเอียดินด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ